เสียงอะไรนะ นี่มันเก็บใคร ฉันอสูร ฉันคืออสูรที่กินคนอยู่แล้วไงล่ะ ลูกพ่อ ลูกตา ลูกของตาลูก เอ้ยยกไป ลูกลบ ลบ ใหญ่ ฉันอดีตเสาหลักก่อนนะเว้ย อย่าคิดว่ามาสู้กับฉันแล้วจะเอาชนะ ฉันเคยเรียนวิชาฟันดาบมาก่อน แล้วฉันมีความหลบหลีกสูง แทงนั้นเดียวก็ตายแล้ว เออ ไม่เป็นไรใช่ไหมหลาน รีบหนีออกจากที่นี่ด่วนเดี๋ยวตาจะสู้เอง ไม่ เอาเครื่องออกซิเจนไป ใส่ก่อน รอด เดี๋ยวขึ้น จะกระโดดลงน้ำแล้วไปลูกมันมีออกซิเจน ฉันจะต้องอยู่นิ่งๆเอีย ฉันอย่ามัดสิ ทำไมก็ได้ให้นิ่งมากที่สุด เร่งสมาธิ โอ้ยต้องอยู่ใต้น้ำไม่ได้ อี เพ่งจิต เพ่งจิตสมาธิซะ เฮ้ย ใครทิ้งฉันให้ตาย ฉันหิวเหลือเกิน ฉันหิวเหลือเกิน ไอ้เกาะนี่ไม่น่ามาอีกเลย จะต้องย้ายเกาะพาลุงหนีไปที่อื่น ฉันบิดกระดูกได้นะ เฮ้ยแล้วฉันบิดกระดูกได้ แล้วมันจะทำอะไรของมัน เฮ้ยน้ำมัน มัดมวยนี่วะเฮ้ยมันใส่เหรอวะ สวัสดี สวัสดี แกต้องเจอหมัดพิฆาต ต่อยแกล่วงได้เลยนะ ไซโกะ ฮ่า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  ตายซะเถอะ เพ่งจิตบงปลาน เย้ เย้ ตา ตาเก่งมากเลยเฮ้ย อืม เด้งลง ฉันก็ต้องยกขา สวนที่หัวไปเลย ฉันต้องแกล้งมัน เฮ้ย เฮ้ย แทงไปหนึ่งสเต็ปแล้วก็เตะซ้ำ กดน้ำเลย มาสู้กับมันในน้ำ ระเบิด เย้ หลาน ตา ฉันจะต้องฝึกวิชานี้ หลังจากตาผมตายคาน้ำ สู้กับอสูรจะตายคาน้ำ ผมก็ต้องมาฝึกฟันดาบเหมือนตาตาเก่งมากผมก็ต้องฝึก เฮีย ผมก็ได้ฝึกอย่างเป็นยาวเป็นปี ผมฝึกนานมาก เฮีย เฮีย แล้วจ้า จนผมมีความเร็วที่สูงมาก จนผมสามารถตัดแอปเปิลได้ จนผมสามารถจะต้อง จนผมสามารถจะต้องอันนั้นเลยฝึกเยอะ ฝึกเยอะได้เป็นปีแล้วผมสามารถกระโดดหมุนได้แล้ว เพราะว่าผมมีเก้าอี้ช่วยเหลือ กระโดดหมุนตั้งหลายรอบ แล้วดึงออก กับฟาดของแตกเลย ผมฝึกยกของหนักนานมาก ยกขึ้นมาได้แต่ละรอบเป็นหนึ่งครั้งเอง หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ถึงกับทุบทิ้งเลย ผมก็ฝึกยกของหนักแล้วฝึกตีลังกาอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนผมไม่หนักอีกต่อไป ผมจะทำเหมือนตกผมก็ใกล้จะตก แต่ผมยังมีอันนี้ ผมสามารถ วิ่งได้ สามารถวิ่งย้อนกลับ ยกขึ้นแล้วสามารถโยนไปแล้วก็ยิงกลับมา แล้วก็ฝึกวิชาอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ทุกวัน จนผมนั้นสามารถเตะ ลูกหลงขึ้นได้เลยทีเดียว ผมเก่งมากขึ้น ผมมีผมได้ทำการเจอเด็กที่ชอบต่อยคนอื่น ผมก็ได้ต้องรับมือกับเด็กนั่น คือผมฝึกหลายวันด้วย ฝึกการหลบหลีกเก่งมากและฝึกการต่อยมือเปล่า ผมก็ได้ลองกับหมอนั่นแต่หมอนั่นหมัดเร็วเอาเรื่อง จนมันดูถูกว่าไก่มาก แล้วนี่คือภาพที่ผมแพ้มัน ต่อยกัน เฮ้ยเฮ้ย เหมือนมันจะไม่ล้มเลยมันมีมันมีความอึดมาก แล้วมันจะใช้ กระบวนท่านี้ เตะผม เฮ้ย ผมกำลังจะใช้กระบวนท่านี้แต่มันฝึกมาดีมาก จนผมจับมันแล้วก็มาเตะหลังผมได้ ผมถึงกับสลบคาที่ ผมฝึกมาเยอะ แล้วมันขอผมต่อยอีกรอบ ผมทนไม่ไหวผมนี่แหละผมนี่แหละที่ไปท้ามัน เพราะว่าผมเห็นมันทำร้ายเด็กไปหลายคนบอกจะทนไม่ไหวอีกแล้ว ผมก็ได้ ตั้งท่าโชว์ต่อยมัน แล้วมันก็อึ้งเลยว่าท่านี้มันโหดมาก ส่วนมันตั้งท่าแบบนี้ ตั้งท่าเหมือนเดียวกันแล้วมันผมทำการวิ่งเข้า มันหลบได้ แล้วผมก็หลบได้ดีขึ้น ฮะ ฮะ เย้ ต่อยกันเท้าแดง มันกำลังจะวิ่งมาเหยียบเท้า ผม ผมหลบเร็ว แล้วแถมมันกำลังจะเวียงหมัด เวียงหมัดมาฮึบ แล้วมันดึงเข้ามาแล้วจะต่อยหน้าแต่ผมหลบดีขึ้นแล้วผมจะต่อยมันได้ช็อตหนึ่ง แล้วมันจะเตะหน้าผมได้ แต่ผมนั้นอืดขึ้นกว่าเดิม จนว่าผมใช้กระบวนท่าที่โหดผมเปิดอัดหน้ามันเลย จนมันกิ้ง เอ๊ะ ผมได้ทำการ อืดขึ้น มีระเบิดอะไรมาไม่รู้ผมกดมันแล้วก็ปาขึ้น ปาไปข้างหลัง แต่มันชนหัวเด็กหมอนั่น มันช็อตไปหนึ่งที พวกเราก็ได้ทำการมาจัดงานศพให้ตา แล้วผมก็ได้ทำการ จุดไฟ แล้วก็ปิด เอา ปืนเข้าไปในนั้น ผมได้เผาตาที่เรียบร้อย ผมร้องไห้หนักมากคนในนั้น หัวหัวเราะผมแล้วก็ตบหัวผม ย่าจะปิดไฟกัน ผมนั่งร้องไห้อยู่แถวนั้น เด็กโมเด็กแถวนั้นก็มานั่งล้อเลียนผม ผมทนไม่ไหวถึงกับกันหมัด ผมหันหน้าไปผมบอกว่าเลิกยุ่งกับผมได้ปะ มันน่ารำคาญรู้ไหม ดูคนหรือพ่อแม่มาสั่งสอนหรือไงวะ แล้วมัน ก็มันโชว์กำหมัดจะต่อย แล้วผมเปิดก่อนเลยหนึ่งหมัด แลกคนละหมัดไปเลย ฮะฮะ ฮะฮะ ฮะเอาไหม ฮะฮะ ใส่สยับเลย ผมได้ทำการใส่หนวดปลอมและเพื่อต่อสู้กับอสูร ผมได้ทำการหลับตา แล้วมันก็คิดว่าผมเป็นคนแก่จริง มันอาจจะต่อยมาที่หัวผม แต่ผมดันเก่งมาก มันอึ้ง แล้วผมใส่หัวหนึ่งเตะ ตัว แล้วผมได้ทำการลืมตา แล้วก็ใส่ตัว แล้วก็ดึงออก แล้วก็เตะอีกตัว แล้วก็ ใส่สยับเลย ทำหัวจนหัวขาด จะไปต่อยกันในน้ำ